สวัสดีครับ วันนี้วันที่1 ธันวา ผมอยู่ที่ท่าเรือควนทุ่งกูนะครับ วันนี้ ตั้งเมื่อคืนฝนตก จกเสกจกเสกตั้งคืนนะครับ แต่ว่าไม่หนักตอนเช้ามาก็มืดนะครับ มืด ตอนนี้เริ่มมีแสงสว่างรำไร ครับ แต่ว่าโดยคาดว่า ตอนนี้เวลาประมาณ9โมงจะ10โมงนะครับ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะเที่ยงเที่ยงน่าจะ อากาศจะดีกว่านี้นะครับ แต่ตอนบ่ายๆสายๆอาจจะมีฝนอีกนะครับ ครับวันนี้เรือคิงออกทำงาน2ลำนะครับ ต้องทะเล1ลำแล้วก็อีกลำไปรับนักท่องเที่ยวที่เกาะกระดานครับใครสนใจจะ เหมาเรือนะครับ เรือคุณภาพกัปตันคุณภาพนะครับ ราคาคุณภาพติดต่อได้ที่ King Travel นะครับ ผมนั่งอยู่ที่ร้านโกเปียกนะครับ จุดซื้อของนะครับก่อนลงเรือ ครับผมมาซื้อของได้นะครับตรงนี้ อากาศนะครับเรียกว่า70-30นะครับวันนี้ คลื่นมีตอนบ่ายครับกับทะเลไกลๆนะครับ ออกไปนอกเกาะกระดานแล้วเนี่ยคลื่นจะแรง นะครับ แต่ว่าเข้ามาเนี่ยคลื่นไม่เยอะมากนะครับ ตอนนี้ยังโอเคอยู่ครับ แต่ก็หลุดออกเกาะกระดานแล้วคลื่นแรงครับ โอเคครับ